คือเห็นราคาราวๆ200เนี่ยกับสิ่งที่ได้เนี่ยจากแพ็กเกจเนี่ยผมว่า มันเอากำไรจากไหน <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นเคสครับ มันเป็นเคสครับ เคสแบบเคสโทรศัพท์เลยอะแล้วก็ต้องเอาถ่านใส่นะครับ เออมันสวยมี NVC ด้วยนะครับ ก็คือไปแตะเนาะถ้าอะไรมีไฟในนี้ เดี๋ยวเข้าไปลองทีเดียวแล้วกันเออนี่คือตัว test ไฟนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ ค่อนข้างสำคัญมากๆกับการใช้งานในบ้านยุคนี้นะครับ แล้วก็ปกติผมก็จะมีแค่เป็นไขควงวัดไฟเนาะแต่ตัวเนี้ยผมไปอ่านมามันเป็นแบบ Smart Digital Multimeter นะครับ ก็คือเป็น auto อะจิ้มแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ พอมาถึงที่แรกเนี่ย ผมก็ยังตกใจว่าราคามันแค่นี้จริงเหรอ เพราะกล่องมันสวยมากนะครับ เนี่ยกล่องมันสวยมากก็จะมีตัววัดนะ AC voltage detector ด้วยนะครับ มาดูตัวเล็กก่อนเขาให้อะไรมาบ้าง ในนี้เขาก็จะให้ ตัว test แบบนี้มานะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นกันบ่อยเนาะก็จะเปิดแล้วก็ไปจิ้มสายไฟเนาะงานดีมากเลยอะ เห็นราคาประมาณ 200 นี่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะงานดีขนาดนี้ครับพลาสติกดีมาก บอกเลยว่าพลาสติกดีมาก แต่เขาไม่ได้ให้ถ่านมานะครับ อ่ะมาดูตัวถัดไป ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ผมสั่งนะครับ อยากได้มาก ก็คือเปิดมาเนี่ยตกใจกับกล่องมากเลยนะครับ คือ พอดีมากอะ่ะ แล้วก็เขาจะมีคู่มือนะครับ คู่มือพิมพ์ดีมาก โอ้คือเห็นราคาราวๆ200เนี่ยกับสิ่งที่ได้เนี่ยจากแพ็กเกจเนี่ยผมว่า มันเอากำไรจากไหน <laughs> เออ มาดูข้างในกันนะครับ ถ้ามาดูเนี่ย ผมยังไม่ต้อง test อะไรเยอะนะ ก็มีสายเนาะขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี้ยตอนแรกผมเข้าใจว่าสีเขียวๆนี่คือพลาสติกใช่ไหมไม่ใช่นะ เออผมเข้าใจเพราะผมหาที่ใส่ถ่านไม่เจอ จริงๆแล้วมันเป็นเคสครับ มันเป็นเคสครับ เคสแบบเคสโทรศัพท์เลยอะแล้วก็ต้องเอาถ่านใส่นะครับ มันเป็นเคสพลาสติกอะ เคสแบบเคสยางอะโอ้โหสุดยอดอะ คือผมคิดไม่ถึงว่ามันจะ ให้งานแบบดีขนาดนี้นะครับ เราก็มีอีกตัวหนึ่งที่ ราคาแพงกว่านี้ด้วยนะ แต่งานพลาสติกไม่ได้เรื่องเลย โอ้ ขึ้นเลย auto อย่างเท่อะที่ test มีแคทเอ้ยมีเคสด้วย ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปจิ้มเนาะโอ้สวยสวย มันมีไฟส่องให้ด้วยนะ เป็น LED ข้างหลังนะ เดี๋ยวค่อยไป test นะครับ เดี๋ยวลองเปิด LED อุ้ย จอสวยมาก โอ้สวยสวยสวย เออ มันสวยมี NVC ด้วยนะครับ ก็คือไปแตะเนาะ ถ้าอะไรมีไฟในนี้ เดี๋ยวค่อยไปลองทีเดียวแล้วกัน นะครับ มีไฟใช่ไหม กดแช่ไว้ไอ้มีไฟ LED ติดด้วย ไม่ต้องไปรอ test เอางี้ดีกว่า ผมว่าได้มาขนาดนี้เนี่ย ตัวละประมาณ 200 กว่าบาทเนี่ยผมว่าคุ้มแล้วนะ สวยอะสวยมาก